สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้ก็เราก็พาทุกคนเนี่ยมาดูต้นอะโวคาโดนะคะ เราก็มากับเพื่อนต่างวัยนะคะ นี่ก็เป็นต้นอะโวคาโดที่ปลูกได้ประมาณสามปีแล้วนะคะทุกคน ต้นใหญ่มากๆเลยนะ ใกล้จะออกลูกทีเดียวแล้ว ในวันนี้เนี่ยเราก็บุกมาถึงสวนอะโวคาโดเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเอาต้นกล้านะคะ ต้นกล้ามีไหมฮะ
ไม่มีแล้ว
ทำไมอ่ะเอาแล้วเอาไปเอาต้นกล้ามาจากไหน
ไม่รู้
<laughs>
เป็นลูก <laughs> เป็นลูกแล้วก็มาปลูก
อะโวคาโดในสวนเมื่อกี้นะ ยังไม่ออกลูกนะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยออกลูกของแท้นะคะ ทุกคนต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ว่าลูกเนี่ยดกเต็มต้นเลยนะตอนนี้เราก็อยู่บนต้นอะโวคาโดนะคะโอ้ลมพัดแรงมากอะโวคาโดเนี่ยเขาก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะ มีไขมันชนิดดีแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำตาลไขมันนะ แล้วก็ทารกบำรุงสมองทารกด้วยนะทุกคน เป็นผลไม้ที่หากินยากนะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ ตอนนี้ลมพัดมาอย่างแรงเพราะว่าพายุกำลังเข้านะ แล้วต้นอะโวคาโดมันก็สายไปสายมาด้วยนะ หวังว่ามันจะไม่หัก
อีไอกบา โก มอลี โก
โอ้โห แล้วตอนนี้เราก็มาถึงสวนอะโวคาโดที่ดกสุดๆเลยทุกคน อุ้ย มันร่วงเยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
ได้ครับ ได้ก็ได้ เยี่ยมครับ เยี่ยม มาเรียกแกแล้วแกเบลแวะ ดีด้วยเนี่ย
โอ้ มันร่วงใต้ต้นเต็มเลยอ่ะ
เยี่ยมว่ะ เออ
อันนี้เมล็ดพันธุ์มันยังดีอยู่หรือเปล่า เออ เมล็ดพันธุ์พวกนี้เอาไปปลูกได้
เอาเพื่อนกูเนี่ย ตัว อ๋อ มันคือสัตว์ บ้าไม่ละเมจ้อง นี่ยังเขาโดนหมูแพ้อ่ะเออ
อันนี้กำลังสุกพอดีเลย
โอเคละละเคละ
ไอ้ข้างบนน่ะยังไม่สุกเลยนะทุกคนเนี่ยไม่สุกเลย
รู้ว่าอะไร เป็นมันตามมันตัวกว่านะ
ยังพ่อไอ้
เดี๋ยวรอดูว่ากินลูกไหน ลองดูนะ
他哭了啊，今年，你妈了，
นี่
他哭的你妈了，
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปปลูกไปเพาะต้นกล้า เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะตามหา ต้นกล้าอะโวคาโดนะ
他哭了个今年，
เอาไปปลูกไว้ที่ไร่ของเรานะ
啊，他哭了毛里的呢？
那个，你们还对了，
อือหือ
爸爸了。
อร่อยมากทุกคน เป็นอะโวคาโดพันธุ์ แฮกนะ
หน้าก็ได้
耶，
หน้าก็ได้
呃，如果给了给的不啊，没，
เป็นพันธุ์ที่อร่อยมากๆทุกคน มีความหวานมันกำลังดีเลย
หน้า หน้าก็ได้
耶，
อีไหล เย่เย่ตีกัน
那是假的。
ลูกนี้น่าจะดีอยู่นะ อืม อุ้ย เก็บไว้ โอ้รสชาติอร่อยมาก
没吃饭呢。
一下球没有两贵，
嗯。
要的一下球，别把拿这个。
我那个没没有了。啊？
อันนี้เอาไปเพาะ ส่วนอันนี้เอาไปบ่มให้มันสุก
那个八人，那个那八头的。
นี่นะคะ เจ้าของนู่น เจ้าของอนุญาตแล้วทุกคน
ไม่อนุญาต
อนุญาต <laughs> อนุญาตให้เก็บใต้ต้นนะคะ ไม่ได้อนุญาตให้เด็ดบนต้น
别去呢，能别的开那个来别那种搞的哈。
那个主要是
来，
把这个挂的。
来别学大面积，这不是你，
我是这个。
我是
这个。
นี่มันร่วงใต้ต้นนานแล้วนะ มันก็เลย ไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวเอาเฉพาะเมล็ดไปปลูกไปเพาะแล้วกัน เอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เด็ดนะ <laughs> อันนี้มันเป็นแบบคล้ายๆสีม่วงอ่ะ เหมือนว่ามันใกล้สุกแล้วอ่ะ ขอเด็ดนะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้มันร่วงเหรอ นี่อันนี้มันร่วงแล้ว อุ้ย อันนี้ นี่เอาเมล็ดมัน โอ้โหทำไมมันเลอะขนาดนี้ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้กลับมาถึงสวนของเราแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอะโวคาโดที่เราเก็บมาได้นะคะ จากสวนสดๆเลยนะ ส่วนอันนี้เราจะเอาไปปลูก อันนี้อันนี้สุกแล้ว อันนี้นิ่มแล้วเนี่ย อันนี้สุก มันสุก มีหกลูกนะ ที่เหลือยังไม่สุกต้องบ่มไว้ก่อน นี่ อะโวคาโดอะโวคาโดพันธุ์นี้อร่อยนะ ที่ว่ามันจะเป็นสีม่วงๆอ่ะ ทุกคนคะ มีใครสนใจ อะโวคาโดไหมคะ อะโวคาโดที่เห็นในไร่เมื่อกี้นะคะ ของเพื่อนเนี่ยมีหลายต้นมากๆเลยนะ ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยแค่ต้นเดียวนะ จริงๆแล้ว เราอะอยากจะขายของมากนะคะ แต่ว่าเราเริ่มต้นไม่เป็นนะคะ แล้วก็ คิดไม่ออกว่ามันแบบต้องทำยังไงยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เออใครที่ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์เนี่ย ก็ขอความรู้หน่อยนะคะ แนะนำแนะนำมาก็ได้นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ การขายของออนไลน์เนี่ยนะคะ ที่บ้านของเราเนี่ยมีผลผลิตเยอะมากๆเลยนะ หลายอย่าง แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยขายไม่ค่อยได้นะ ราคาไม่ค่อยดีนะคะทุกคน อะโวคาโดที่นี่เนี่ย เขาเป็นอะโวคาโดที่ออร์แกนิกนะคะ เขาไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ปลูกแบบธรรมชาตินะ เพราะว่ามัน ถึงเราไม่ใช้สารเคมีมันก็ไม่ไม่ได้มีแมลงมาเจาะนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลนะอร่อยกว่านี้อีก เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ย เดินชมรอบๆสวนของเรานะคะ รอบๆสวนของเราเนี่ยมีแต่ต้นกล้วยเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นกล้วยเนี่ยเป็นต้นกล้วยที่ทองกวาวเนี่ยปลูกเองกับมือเลยนะคะอายุได้ประมาณสามปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่ปลูกจนถึงสามปีครึ่งเนี่ยเขาก็ออกลูก มาหลายรุ่นแล้วนะ นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์ออกลูกแล้วด้วยนะคะ ออกลูกมาประมาณสองปีแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นกระต๊อบหลังน้อยของเราเองที่อยู่กลาง กลางไร่นะ น้อยจริงๆนะทุกคนหลังเล็กกระตี้เดียวเอง ในรั้วนี่นะคะเราปลูกต้นหมากไว้ เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวจะพาทุกคน ดูว่า <coughs> ต้นหมากที่เราปลูก มันขึ้นแล้วหรือยังนะคะ เจอแล้วเฮ้ย นี่อะไร ทุกคนต้นนี้เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มงอกแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้ มันมีรากด้วย เฮ้ยอะไร เฮ้ย งอกจริงค่ะทุกคน ต้นนี้เริ่มงอกแล้วดูดินี่มันมี เขาเรียกว่า โอ้โห นี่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  ต้นอ่อนแทงออกมาแล้วต้นนี้รอด แต่ต้นเมื่อกี้เนี่ยไม่รอดนะคะแต่ต้นนี้รอดชัวร์ กลบเอากลับไปใส่เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ย ไปดูต้นข้าวของเราที่เราได้ปลูกไว้นะ ข้าวที่เราปลูกก็อยู่นอกรั้วนู่นนะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นข้าวที่เราปลูกได้ห้าวัน เริ่มจะ แตก ออกมาแล้ว เริ่มงอกแล้ว นี่ นี่อันนี้ เราปลูกข้าวบริเวณนี้แล้วก็ข้างบนด้วยนะคะ ปลูกไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ปลูกเมล็ดพันธุ์เนี่ยหนึ่งกระสอบ ปุ๋ยเท่านั้นเองนะ ข้างล่างโน้นก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นต้นน้ำนะคะ จะมีน้ำไหลออกมาเองนะ แล้วก็ไหลลงไปถึงข้างล่างนู่นนะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เราตั้งใจว่าจะทำ เกษตรผสมผสานนะ ปีนี้เนี่ยเราอ่ะก็ตั้งใจที่จะขยายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือ เอ่อพื้นที่ตรงนี้นะคะเอ่อข้างบนไม่เกี่ยวนะคะ ตั้งแต่ ทางตรงที่มีทางนะคะ แล้วก็ไล่ลงไปข้างล่างเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็เราก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นเกษตรผสมผสาน แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะ ก็เป็นปีแรกนะคะ ที่เราจะเริ่มต้นทำนะ เป็นความตั้งใจของทองกวาวเองนะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะเอา เอ่อเมล็ดอะโวคาโดมาปลูกนะคะ ก็จะมีทั้งเมล็ดพริกด้วยนะ มีพริก มีข้าวโพด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีแตงกวาด้วยนะ แตงกวาป่า ก็จะเป็น แตงกวาที่เราไม่ต้องใช้ ไม้ค้ำนะคะทุกคน สามารถที่จะเลื้อย บนพื้นดินแล้วก็สามารถออกลูกได้นะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นต้นมะขามที่เราปลูกเองกับมือนะคะ ภูมิใจมากๆ เราก็จะปลูก อะโวคาโด แล้วก็แตงกวาป่า แล้วก็ ข้าวโพด แล้วก็พริกผสมกันไปนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้องลอกเยื่อข้างนอกออก เปลือกข้างนอกออกให้หมดก่อนนะ ให้เหลือเป็นเมล็ดเปลือยแบบนี้นะ จะปลูกให้มันกลับหัวนะ ปลูกกลับหัวแบบนี้นะ ไม่ต้องใส่ให้จมมิดนะคะ เอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอแล้วนะ เอาข้าวโพดใส่ไปด้วย อย่างละนิดอย่างละ เอาแบบ เอาทุกอย่างรวมกันนะทุกคน เอาพริกด้วย แตงกวา แตงกวาป่า ทุกคนคะการปลูกพืชเกษตรผสมผสานหรือว่าการที่ การปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะเป็นความตั้งใจของเรามากๆเลยนะคะและในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอสาบานต่อหน้าฟ้าและดินว่าจะไม่ใช้สารเคมีทุกชนิดในแปลงผักของข้าพเจ้าเพื่อความปลอดภัยของตัวข้าพเจ้า ของครอบครัวและลูกหลานในอนาคตของข้าพเจ้า สาธุ ทุกวันนี้เนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยสารเคมีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะหลายชนิดหลายยี่ห้อมากจริงๆนะผู้ใช้เองเนี่ยก็ทำให้สุขภาพย่ำแย่เจ็บป่วยนะแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยเรากินผักเพื่อให้มีสุขภาพดีใช่ไหมคะแต่ว่า ทุกวันนี้เนี่ยกินผักเนี่ยยิ่งกินผักก็ยิ่งเป็นมะเร็งนะคะเพราะว่าชาวนาชาวสวนชาวไร่เนี่ยต้องใช้สารเคมีเยอะมากๆนะในการ <coughs> ปลูกผักนะ แต่ว่าผักผลไม้ที่ได้จากสวนของเรานะคะ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะนี่ มีทั้งแตงกวาพริกอะโวคาโดแล้วก็ข้าวโพดนะคะเพราะว่าเป็น เมล็ดพันธุ์ที่ผ่านพิธีการ พิธีกรรมสาบาน มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก่อนจะปลูกลอก ลอกเปลือกออกก่อน ลอกเยื่อออกก่อนนะ แล้วก็ปักสลับปักกับหัวนะ จอบมันหลุดไปละ อันนี้ปลูกแตงกวาใต้ต้นไม้ต้นนี้นะ มันเผื่อว่ามันจะได้เลื้อยขึ้นไป ตรงนี้มันลื่นมากๆนะ แล้วมันก็เป็นแบบเอียงมาก มันเป็นเขาอะนะคะ ทุกคนต้องระวังเอ่อตกเหวได้นะคะ เพราะข้างล่างเนี่ยเป็นเหวนะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เคยใช้สารเคมีมาก่อนนะคะ แต่ในวันนี้เราจะปรับให้หมดเลยนะคะ ปรับเป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีให้หมดเลยนะ เฉพาะตรงนี้นะคะทุกคน ตรงที่เราทำอาณาเขตไว้นะเมล็ดอะโวคาโดของเราเนี่ยหมดไปแล้วนะคะ เหลือแต่เมล็ดข้าวโพดมันเยอะมากๆนะ แล้วก็เมล็ดแตงกวาอีกนิดหน่อยนึง ปีนี้ก็หวังว่า สิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ ลงมือทำนะคะ จะสำเร็จนะคะ พื้นที่ที่เราพูดถึงเนี่ยก็เป็นพื้นที่ฝั่งด้านล่างนะคะ ด้านล่างถนนนะ ส่วน ปีนี้เนี่ยถ้าเราทำสำเร็จนะ ปีหน้าเนี่ยเราก็จะขยายไปฝั่งข้างบนนู้นด้วยนะทุกคน ก็ขยายไปเรื่อยๆนะ ปีละนิดปีละหน่อยนะ ในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย